ทำเกษตรผสมผสานมันดีอย่างนี้นี่เองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับช่องสวนธนา พาเพลินนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าการทำเกษตรผสมผสานนั้น มีรายได้จากทางไหนบ้าง แล้วก็ บางท่านมองว่ามันมีอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลย มีคำตอบมาให้นะครับ แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่านี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ที่ได้ทำมาตลอดระยะเวลาหลายปี ว่ามันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะครับ แต่ ก็จะยกตัวอย่างสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะครับ สำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับของการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยก็คือเราสามารถจะลดรายจ่ายภายในครัวเรือนเราได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีอาหารมากมายเลยเอาไว้ทานในครัวเรือน ถ้าหากว่าเรา กินไม่หมดนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปขายต่อ สร้างรายได้นะครับ ภายในครัวเรือนเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีรายได้ที่หลายทางมากขึ้นนะครับ ถึงถึงมันจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็ได้ประจำ เพราะว่าเราเราก็ เราจะมีสินค้าหลากหลายตัวนะครับอย่างละเล็กละน้อย แล้วก็ มีความเสี่ยงเรื่องราคาตกต่ำเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะกำหนดราคาเองได้ ขายเองได้ทุกอย่างนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับในเรื่องของรายได้เนี่ย เราสามารถที่จะ ออกแบบรายได้ของตนเองนะครับ ให้เป็นแบบ รายได้รายวัน รายรายเดือนรายปีนะครับอย่างที่ผมทำที่สวนนะครับ ก็จะออกแบบเป็นแบบนี้นะครับรายได้รายวันก็จะมาจาก สินค้าที่เป็นพืชผักอายุสั้นนะครับ เป็น พริกเป็นมะเขือ นะครับแล้วก็จะมีพืชตามฤดูกาลนะครับ ออกสลับสับเปลี่ยนมาให้เราสามารถที่จะเก็บขายได้ทุกวันนะครับ นอกจากนั้น สำหรับรายได้รายเดือนเนี่ย เราก็อาจจะเลือกพืชสักตัวหนึ่งนะครับที่เราไม่จำเป็นจะต้องทำการตลาดให้ ให้ยุ่งยากนะครับ ที่สวนก็เลือกที่จะเป็นปาล์มน้ำมันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปดูแลทุกวันนะครับถึงเวลาเราก็ไปจัดการนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่ผมมองก็คือในเรื่องของเวลานะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องขลุกอยู่กับเขาทั้งทุกวันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของรายได้รายเดือนนะครับ ส่วนรายได้รายปีเนี่ยที่สวนก็จะมีพืชหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง เป็นแตงโมนะครับ เป็นน้อยนาหรือว่ามัลเบอรี่นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะวางแผนให้ออกสลับสับเปลี่ยนกันไปทุกเดือนนะครับ ก็พืชแต่ละชนิดที่นำมาลงก็จะจัดตารางนะครับ ให้มีผลผลิตออกอ่าสลับกันทุกเดือนนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีรายได้พอที่จะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวไปได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะสามารถทำได้ทั้งหมดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าหากเรามีความเข้าใจในพืชนะครับ มีความเข้าใจเรื่องของการตลาดเรื่องของนิสัยใจคอของเราเองว่า แล้วก็ศักยภาพของเรานะครับ ว่าสามารถทำได้ขนาดไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการวางแผน ออกแบบระบบโครงสร้างต่างๆภายในสวนของเราครับให้สามารถจัดการได้นะครับด้วยทุนแล้วก็แรงงานที่เรามีนะครับ เราก็จะสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ลดผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่หรือว่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกมากมายนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของเวลานะครับ ที่เราจะมีอิสระในเรื่องของเวลาที่มากขึ้นนะครับ เราจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก แล้วก็สามารถที่จะมีเวลาในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองนะครับ ในทักษะต่างๆ หรือว่าพัฒนาด้านอาชีพที่เราทำอยู่ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่ก็คือข้อดีส่วนหนึ่งนะครับของการทำเกษตรแบบผสมผสานที่ผมได้ประสบพบเจอมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ทำมานะครับ คุณผู้ชมก็ลองนำเอาข้อมูลที่ผมให้นะครับ ไปลองปรับใช้วางแผนในการพัฒนาสวนของคุณผู้ชมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราได้น้อยหน่าประมาณสักยี่สิบโลนะครับ ก็มีน้อยหน่าข้างนะครับ ที่มีปนๆอยู่ในสวนประมาณสัก สามสี่ ต้นนะครับ แล้วก็เป็นชมพู่นะครับ ชมพู่อันนี้จะเก็บไปไว้ทานนะครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นน้อยหน่า ไซส์ที่เห็นอยู่นี้ก็ จะจำหน่ายอยู่ที่ประมาณสัก สามโลร้อย <laughs> แล้วก็จะมีมะเขือนะครับ มะเขือนี่ก็น่าจะได้ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น หน่อไม้นะครับ แล้วก็เป็น เป็นมะละกอนะครับ แล้วก็มีผลไม้ไว้ทานนะครับ นี่ก็คือรายได้ที่ รายได้ประจำวันนะครับ เรียกว่ารายได้ประจำวันของ ที่สวนนะครับ ก็ พอเป็นค่า ใช้จ่ายประจำวันนะครับ ส่วนเงินรายเดือนก็จะมาจากปาล์มพวกนี้นะครับ รายปีก็จะมาจาก รายปีก็จะมาจากแตงโมนะครับ เป็นพืชประจำฤดูนะครับ อันนี้ ขนไปไม่หมดนะครับ ก็จะต้องไปเอา รถยนต์มาขนนะครับ เพราะว่า ทำไมถึงไม่เอารถยนต์มาขนตั้งแต่ทีแรกนะครับ ถนนเพิ่งทำใหม่นะครับเนี่ย ดินยังไม่แน่นนะครับ กลัวรถติดนะครับ แล้วก็ถนนในสวนก็จะมีอยู่สองสามจุดที่ เอ่อไม่เหมาะที่จะนำรถยนต์เข้าไปนะครับ
บักม่วง
นะ
โว้มีบักนัดน้ำตัวนี้
ออก
ซึ่งใช้ต้องเอาคนในรถ เรื่องของในรถ
กิน จะกิน
ซอเอาเนี่ย บักนัดต้องผูกกับโต๊ะ
หนักพอสมควรครับ และนี่ก็คือผลผลิตนะครับที่ เราจะนำไปนะครับจำหน่ายถ้าจำหน่ายไม่หมดก็ ก็ทานนะครับเป็นอาหารนะครับไม่เสียหาย
มาบักนั่นนานดีเนี่ยนะ มึงมาบักนั่นนานมันเจ็บออกแล้ว
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ
มึงมาเงินหลานให้หรอก
สวัสดีครับ